แบคทีเรียในลำไส้ของมนุษย์สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ทุกคนทราบหรือไม่คะ ว่ากระแสไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนั้น มาจากที่ไหนกันบ้าง หลายๆ คนคงมีคำตอบในใจแล้วว่า กระแสไฟฟ้าที่เราใช้นั้นมาจากทั้งพลังงานน้ำ พลังงานลม หรือพลังงานแสงอาทิตย์ แต่จริงๆ แล้ว กระแสไฟฟ้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้น ยังมาจากก๊าซธรรมชาติถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ่านหิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมันอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด และทุกคนทราบหรือไม่คะ ว่าจริงๆ แล้วตัวเราก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เช่นกัน สงสัยใช่ไหมล่ะคะ ว่าตัวเราเนี่ยจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างไร วันนี้แพรมีคำตอบมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรกนิการเหมือนพันราย วันนี้แพรจะมาให้คำตอบว่าตัวเราจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างไร โดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย วิทยาเขตเบอร์กลีย์ของสหรัฐอเมริกา ได้ค้นพบเชื้อแบคทีเรียแกรมบวกหลายร้อยชนิดในลำไส้ของมนุษย์ รวมทั้งเชื้อลิสทีเรียโมโนไซโตจินัส ว่าทั้งสองนี้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างอ่อนออกมาได้ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะ ว่าแบคทีเรียจะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้อย่างไร โดยดรแซมมอนไลท์ผู้นำทีมวิจัยได้อธิบายว่า การที่แบคทีเรียสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้นั้น เป็นกระบวนการเดียวกับการหายใจของมนุษย์ ที่นำออกซิเจนเข้าไป เพื่อขจัดอนุภาคอิเล็กตรอนที่เกิดจากการเผาผลาญและผลิตพลังงานในร่างกาย โดยจะส่งต่ออิเล็กตรอนเหล่านี้ให้กับโมเลกุลออกซิเจนในไมโทคอนเดรียของทุกเซลล์ แต่ในกรณีของแบคทีเรียซึ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีออกซิเจน พวกมันจะหายใจโดยนำโมเลกุลของแร่ธาตุรอบตัว เช่น เหล็กหรือแมงกานีสเข้าไปแทน เพื่อที่จะส่งต่ออนุภาคอิเล็กตรอน ให้และนำออกนอกเซลล์ ในแบบที่ส่งต่อกันเป็นทอดๆ จนเกิดเป็นกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะ และดรไลยังกล่าวไว้อีกว่า การหายใจของแบคทีเรียกลุ่มนี้ยังมีผลพลอยได้เป็นกระแสไฟฟ้าสูงสุดถึง ห้าร้อย ไมโครแอมป์จากการส่งต่ออิเล็กตรอนมากกว่า หนึ่งแสน ตัวต่อวินาทีในแต่ละเซลล์ พวกเราทุกคนสามารถนำแบคทีเรียในร่างกายมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ แต่หากทุกคนยังใช้พลังงานไฟฟ้าและพลังงานอื่นๆอย่างไม่ประหยัด สักวันหนึ่งพลังงานเหล่านี้ก็จะหมดและสูญหายไปในที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ